ทางพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐรักษาการผบตรมีคำสั่งย้ายพลตำรวจโทเกรียงศักดิ์สุริโยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองมาช่วยราชการที่สตช ไปถามนายกอภิสิทธิ์ว่าว่ายังไงนายกก็บอกในส่วนของคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีร้องเรียนเรื่องการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งก็ตอนนี้ทำงานอยู่ล่ะ เข้าใจว่ากรณีมีการออกคำสั่งย้าย ผู้บัญชาการภาคสองมาเนี่ยคงจะตรวจพบความไม่ถูกต้องของคำสั่งโยกย้าย ซึ่งก็เป็นเรื่องของพลตำรวจเอกประทีปต้องแก้ไขให้ถูกต้องนักข่าวก็ถามบอกเป็นการสั่งระงับเลยหรือเปล่าเนี่ยนายกก็บอกคำสั่ง มันไม่ชอบเท่าที่ตนทราบผู้ที่มีอำนาจต่างๆที่ต้องลงชื่อไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์คล้ายๆกับสมมติคนมีอำนาจว่าต้องโยกย้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องแต่ยศตั้งแต่ระดับนี้กลายเป็นว่าพอถึงเวลาจริงๆไม่ได้ตามยศที่กฎหมายกำหนด คนไปเซ็นคนไปเซ็นเนี่ยยศอาจจะไม่ถึงอะไรประมาณนี้ก็เลยมองว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเกณฑ์มันไม่ครบหรือเซ็นกันไม่ครบเป็นต้นเนี่ยนะฮะนายกคือคืออธิบาย แบบนี้เนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเนี่ยครับโดยตามหลักเกณฑ์ในส่วนของภาคอื่นๆที่มีลักษณะว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบนั้นเนี่ยยังไม่เห็นนะมีแต่ร้องเรียนงานของคณะกรรมการที่มีทางคุณวสิทธิ์เดชกุญชรเป็นประธานก็จะมีทั้งการตรวจสอบทั้งภาคสองภาคหนึ่งและก็ภาคสี่นี่ฮะเมื่อถามบอกว่าอย่าง ภาคหนึ่งและก็ภาคสี่นั้นเนี่ยปัญหาคล้ายคลึงกับภาคสองหรือเปล่านายกก็บอกว่าพฤติกรรมมีทั้งเหมือนและก็ต่างกันมีความหนักเบาอาจจะดูต่างกันบ้างแต่เท่าที่ตนได้พูดคุยกับทางพลตำรวจเอกวสิทธิ์ท่านยืนยันว่าสำหรับภาคสองน่าจะเสร็จได้เร็วแต่บังเอิญทราบว่ามีการตรวจสอบความไม่ถูกต้องของคำสั่งด้วยเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ทำไมโยกย้ายนะครับ แล้วก็ยังบอกอีกครับบอกว่าก็เรื่องทั้งหมดเป็นไปตามเงื่อนไขของกฎหมายของตำรวจจะมีขั้นตอนสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงในเบื้องต้น จะมีสถานะตามกฎหมายก็ถามบอกว่าถ้าหากพบว่ามีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องจะจัดการทำเช่นเดียวกันหรือเปล่าล่ะนายกว่ายังไง นายกก็บอกต้องดูผลการรายงานของคณะกรรมการมาก่อนเมื่อถามว่าสำหรับกองบัญชาการตำรวจนครบาลทราบว่ามีการร้องเรียนเข้ามามากเช่นกันเหตุใดจึงไม่มีความเคลื่อนไหวในการตรวจสอบล่ะ นายกก็บอกว่าเรื่องร้องเรียนมีเข้ามาหมดแต่เรากลั่นกรองว่าเรื่องไหนมีชัดเจนมีหนักกว่ากันก็ใช้ระบบกรรมการเข้าไปเช็ค ถามบอกว่าแสดงว่าเป็นไปได้ที่การแต่งตั้งตำรวจครั้งนี้อาจจะรื้อทั้งหมดเลยไหมเพราะมันหลายที่แล้วกันมันร้องไปเยอะ คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าเวลานี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นเรามอบหมายให้ทางสตชตรวจสอบในกรณีที่มีการร้องเรียนมาแต่ไม่ได้หนักหน่วงมากจุดไหนที่หนักก็จะให้กรรมการเป็นคนดูเมื่อถามว่าให้ตำรวจสอบกันเองมันจะได้ผลเหรอตำรวจเช็คกันเองเนี่ยทำไมไม่เอาคนนอกไปสอบ คุณอภิสิทธิ์ก็บอกเราดูแลแยกแยะแล้วว่าส่วนไหนน่าจะยังใช้ระบบภายในของสตช ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกรู้สึกยังไงเพราะว่าตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนายกก็มีปัญหากับตำรวจมาตลอด คุณอภิสิทธิ์ก็ตอบบอกผมไม่ได้มีปัญหากับใครนะครับ
อืม
นี่ฮะ ขณะเดียวกันก็เรื่องนี้ครับคุณสุเทพก็ถูกถามด้วยเหมือนกันเรื่องของ การโยกย้ายเรื่องอะไรต่างๆคุณสุเทพรองนายกก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของตำรวจเข้าปฏิบัติกันแล้วก็บอก ไม่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักการเมืองเข้าไปยุ่งถ้าการพิจารณาแต่งตั้งโยกย้ายไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์กติกาผบตรสามารถดำเนินการได้อยู่แล้ว ก็มีเสียงนายกเมื่อคืนประชุมกันตอนหัวค่ำนะครับ
ค่ะ
ประชุมเรื่องนี้กันก็ยอมรับว่าไม่ใช่แค่ภาคสองเท่านั้นมีภาคอื่นๆภาคหนึ่งภาคสี่ภาคหก
อืม
ลองไปฟังดูฮะ
ผมได้ไปพบ เ, เพียงเพื่อทำความเข้าใจ นะครับกับทางคณะกรรมการ เพราะว่า ขณะนี้เนี่ยที่กรรมการจะรับผิดชอบเนี่ยจะมีภาคหนึ่ง ภาคสองภาคสี่และภาคหก นะครับที่มีการร้องเรียนเข้ามา ก็เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย การตั้งคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเพื่อที่จะสามารถเข้าไปดูในเรื่องของการร้องเรียน ที่มีน้ำหนักเพียงพอแล้วก็เป็นกรณีการร้องเรียนที่เราเห็นว่า อาจจะไม่เหมาะสมที่จะให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตรวจสอบเป็นการภายในก็ให้คณะกรรมการชุดนี้ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเบื้องต้นตามกฎหมายของตำรวจกรอบเวลาเนี่ยความจริงตามคำสั่งก็คืออยากจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนก่อนวันที่สิบหก นะครับซึ่งกรรมการก็หนักใจเล็กน้อยแต่ว่าเราก็เข้าใจนะครับว่ากรรมการก็จะทำให้ดีที่สุด คือคือมันก็มีข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งเราก็มีการส่งให้ทางคณะกรรมการมีบางส่วนที่ระบุถึงเรื่องของฝ่ายการเมืองอิสระเต็มที่ครับอิสระเต็มที่ครับ
อ่านี่นายกก็บอกเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นหน้าหนึ่งเช้าวันนี้
ใช่ค่ะส่วนที่สภาเองเนี่ยเมื่อวานเขามีประชุมคณะกรรมาธิการของตำรวจสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณากรอบหลักเกณฑ์การโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรรองผู้บังคับการทั่วประเทศก็ระหว่างการประชุมมีนายตำรวจนะคะระดับผู้กำกับกับสารวัตรมาร้องเรียนกรรมาธิการตำรวจเป็นระยะเช่นพันตำรวจเอกฐานุพงษ์พรหมสวัสดิ์กุลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรลาดหลุมแก้วปทุมธานีพันตำรวจโทเศรษฐกรชัยวีระวงศ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรสวนพริกไทยปทุมธานีสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งซึ่งถูกโยกออกจากตำแหน่งมีพันตำรวจโทกิติพงศ์อุบลบานสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรคลองสิบสองปทุมธานีเหมือนกันนี่ก็มาร้องเรียนว่าถูกโยกไปดำรงตำแหน่งรองผู้กำกับปราบปรามของสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์โดยผู้บังคับบัญชาให้เหตุผลว่าการประกวดโรงพักเพื่อประชาชนของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งโรงพักของตนส่งเป็นรายสุดท้ายแต่ก็เห็นว่ามีบางส่วนไม่ได้ส่งประกวดนะแต่ว่ากลับว่าไปได้รับการแต่งตั้งดำรงตำแหน่งที่ดีเห็นว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยงงกับเกณฑ์
เมื่อวาน งงหลักเกณฑ์
ว่าทำไมบางที่ไม่ได้ส่งดันได้ดีไอ้เราส่งดันไปนู่นเลย
ใช่ อ่า ใช่ค่ะทาง พลตำรวจโทกฤษดาพันธ์คงชื่นผู้บัญชาการภาคหนึ่งเองก็ให้สัมภาษณ์นะในประเด็นการแต่งตั้งของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพราะเมื่อวานภาคหนึ่งทั้งนั้นเลยที่มาร้องเรียนนี่แหละค่ะทางผู้บัญชาการก็บอกว่าดำเนินไปในรูปของคณะกรรมการมีการแต่งตั้งโยกย้ายอย่างเป็นธรรมไม่มีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งโดยเด็ดขาดอย่างกรณีของพันตำรวจเอกฐานุพงศ์ก็มีปัญหาถูกร้องเรียนพันตำรวจโทเศรษฐกรก็ได้รับการประเมินโรงพักอยู่ในที่รองบ๊วยนะผู้บัญชาการทราบเรื่องหมดเรื่องของการโยกของแต่ละนายนะคะก็เลยอธิบายเหตุผลให้นักข่าวฟังได้เมื่อวาน
โอ้ ครับ อืม นี่ฮะแต่ทั้งสองคนนี้ก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมก็เลยไปร้อง
อ่าค่ะไปกันหลายคน
เอาละครับเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยว